ฟังเสียงฟังเสียงน่าน่าเห็นกระสุนไหมเห็นกระสุนไหม
โอ้ยอยู่ข้างบนเหรออุ้ยเยอะเยอะ
เห็นกระสุนไหม หันหลังหันหลังมาอยู่หลังอยู่หลังอยู่แล้ว
One enemy remaining.
อ่ะเดี๋ยวคลิปหน้าเนี่ยมาเอาจริงแล้วเดี๋ยวให้ตัวละสามร้อยอันนี้ถือว่า
อะไร
คำเตือน คลิปนี้มีเนื้อหาไม่ค่อยจะเหมาะสมสำหรับเด็ก อาจมีคำหยาบบ้างบางส่วน หากใครรับไม่ได้เนี่ยก็โยนทิ้งไป แต่หากคุณอยากรับชมเนื้อหาเกี่ยวกับเกมแล้วก็ห้ามพลาดคลิปนี้เลยนะครับ พร้อมยัง
ยัง
เอาแล้วนะ อ่ะ เกมนี้มีชื่อว่า Valorant พูดสิ
Valorant
พูดชัดๆ
Valorant
อ่ะ เกมนี้เป็นเกมยิง หนูไม่เคยเล่นเกมยิงในคอมใช่ไหม
กี่โมงแล้วตอนเนี้ย
<laughs> ตีสอง
ดูเขาชวนหนูมาเล่นดิฮะ
ตีหนึ่งอ่ะ เกมนี้เดี๋ยวให้ลองเล่นดูก่อน อ่ะ วางนิ้วอย่างนี้ วางนิ้ว ตัวนิ้วนิ้วนิ้วนางอยู่ที่ตัว A
คนจะนอนก็บังคับให้เล่นเกม
อ่า แล้วก็นิ้วกลางอยู่ที่ W ข้างบน อ่า นิ้วชี้อยู่ที่ตัว
โอ้โห
D
ทุกคนอยากให้ดูอะไรรู้ไหมคีย์บอร์ดพระเจ้าอยู่ตัว W อยู่ตัว F อยู่ตัว A อะไรไม่รู้ค่ะหาไม่เจอเลยไหนไหนไหนสภาพ
อันนี้คือกระโดด space bar อ่า อันนี้คือนั่ง อ่า shift คือเดินเดินเงียบ อ่า เดินเงียบ control คือนั่ง อ่า แล้วมันจะมันจะมีใช้ skill ตัว Q ตัว E
โอ้โหแล้วนิ้วก็สั้นอ่ะ
คลิกขวาคือเล็ง คลิกซ้ายคือยิง
คลิกขวาคือยิงคลิกซ้ายคือเร็วใช่ไหม
คลิกไม่ใช่ คลิกขวาคือเล็ง คลิกซ้ายคือยิง
ขวาเล็งซ้ายยิง
อ่า
ขวานี่เหรอ
ใช่ อ่ะเดี๋ยวให้ลองเล่นสักตาหนึ่งอ่ะ กด start เอาเลือกตัวดิ
อ้าวเหรอ
อ่า
แล้วตัวมันต่างกันยังไงอ่ะ
ก็เลือกเลยชอบตัวไหนเลือกเลย
อืม
อะไร ผมเข้าปาก
อะไรเข้า
ผม
ไหนอะเอาออกดิทุกคน
เลือกเร็วเวลาจะหมดแล้ว
อ้าวตัวมันไม่มีต่างกันยังไงนะนี่ตัวผู้หญิงผู้ชาย
อ่าไอตัวนี้ชื่อเจสตัวนี้ชื่อสกาย
นี่ผู้หญิงไหมไม่ใช่นี่อันนี้นะผู้หญิงไหม
ผู้ชาย อันนี้ผู้หญิง
มีกี่ร่าง
มันมีร่างเดียว มันแปลงร่างไม่ได้
อ๋อเหรอ
แต่ละตัว skill มันจะไม่เหมือนกัน
แล้วตัวไหนแรงสุด
มันแล้วแต่ตำแหน่งเหมือน อาร์ โอ วี อ่ะจะมีตำแหน่ง อันนี้ก็จะมีตำแหน่ง
แล้วนี่ตำ นี่ตำแหน่งอะไร
อันนี้จะเป็นตำแหน่งที่คอย support เพื่อนอะ
ชักช้าเนี่ย
อันนี้ก็คือคอย
เนี่ยเนี่ยไอตัวนี้
อ่ะเลือกเผื่อสักตัว
ไหนเมด
ไม่มี mage
อ้าว
เกมนี้มันไม่มี mage
ก็มันบอกว่าเหมือน อาร์ โอ วี อ่ะเอา
มันมีตำแหน่งของมัน
อันนี้ตำแหน่งอะไร
อ่ะ ถ้าเอาให้เล่นง่ายสุดนะนะ ก็จะต้องเป็นเจ็ตอ่ะ
เจสกี้อ่ะแล้วตัวนี้อ่ะแล้วตัวนี้มีตัวอะไร
อ่า ตัวนี้มันจะแบบวาง smoke ได้ แล้วก็วางพิษได้ อ่า อันนี้ได้ปืนลูกซอง อันนี้มาเป็น map ที่สุ่มปืน
แล้วมันไม่
เอาแล้วไม่เดินนะ
อ้าว เดินไปไหนอะ
อ่าก็เดินตามเพื่อนไป
โหเกลียดกันอย่างเงี้ย เอา
เดินเพื่อนไปยังรอประตูเปิดก่อน
ฟังเสียงได้ไหม
ก็ต้องฟังเสียงเกมนี้ต้องฟังเสียง ไปมาแล้วประตูเปิดแล้ว
ไหนวะ
อืม
ตามเขาไปเหรอ
เอาเข้าไป
ไปนี่เลยไหม
อ่า
ไปไหม ไปไหนอะ
อย่าไปเดินเหยียบกระสุนเพื่อนสิ
เฮ้ยนี่นี่นี่
เนี่ยยิงยิงเลยเฮ้ยยิงยิง
อุ้ยเชี่ย แล้วทำไมมันไม่รัวเลยอ่ะปืนอ่ะ
มันเป็นปืนลูกซอง
แล้วทำไมมันยิงเหมือนรัวจังอ่ะ
อ่ามันยิงแล้วก็มันก็เปลี่ยนกระสุนไงอ่าเร็วมาแล้วเนี่ยปืนนี้รัวปืนนี้รัว
เอาเอา
เออปืนนี้รัวเลย
เอาแล้วทำไมตายแล้วมันไปได้อีกอ่ะ
อะไรอ่ะ
ก็พี่เมื่อกี้หนูตายแล้วไม่ใช่เหรอทำไมเล่นได้อ่ะ
พยายามเอาปืนให้สูงกลางๆความกลางไว้เออจะได้ยิงโดนหัว
แล้วขวาขวาอะไรนะเล็ง
อ่าเล็งซ้ายยิงแต่ไม่ต้องเล็งก็ได้ปืนนี้ยิงยิงกดกดชิปมันจะเดินช้า
นี่ไง นี่ไง กดไหน
ไม่ใช่ไม่ใช่ระวังระวัง
รัวไหม
รัวปืนนี้ยิงรัวกดไม่ต้องเล็งก็ได้ปืนเนี้ย
ก็อยากเล็งอ่ะมันติดอ่ะ
ระวังระวัง
เหยียบอันนี้ได้เปล่าอ่ะ
เฮ้ยดูอันนั้นนั่นข้างบน ข้างบนยิงให้โดนยิงให้โดน
ไม่เชื่อ
เร็วเร็วเร็ว
กระโดดได้ไหม
ได้ได้นี่ไงหันหันหัน
ไอ้เชี่ยมันอยู่ไหนอ่ะ
อยู่ข้างหลัง
มันเหมือนเมาส์มันไม่ถนัดอะอยากนี่กับหน้าจออย่างเงี้ย
เดินไปอ่าไม่ต้องกระโดดนะเกมนี้
อุ้ยอะไรอ่ะ
skill หนูกดใช้ได้กดดิ
อันนี้ทำอะไรอ่ะ
อ่าแล้วกด E อีกครั้งดู อ่ามันจะเป็น smoke มันจะสามารถใช้ skill ได้ด้วยเกมเนี้ย
มันจะมี
อันเนี้ยเพื่อนเล็งอยู่เนี่ยเล็งไปทางเพื่อนเล็งอยู่เนี่ยเพื่อนยิงเพื่อนเจอนะน่ะเล็งไปทางนู้นสิเออ
แป๊บนึงดิมันเดินอยู่
เออแอบมุมไว้แอบมุมไว้
เฮ้ยหนูเห็นใครอ่ะ
อ่าไม่ skill
ถอยหลังได้ปะอุ้ยไอ้เชี่ยทำไมตายคู่เลยอ่ะ
มันโดนมันยิงเนี่ย snipe สอย skill มันโหดมากเลยนะ ulti มันปามีด
อาริกาโตะโกไซมาชิตะอ๋อเหรอ
ไม่ไม่อันนั้นญี่ปุ่นอันนั้นญี่ปุ่น
ตอนนี้ให้ตัวละเท่าไหร่ ตัวละห้าร้อยได้ไหม
ไม่ตัวสามร้อย <laughs> มีงบแค่นี้
ห้าร้อยนี่
เกิดดูยิงมาสองสามตัวโอเค
เวอร์หนูยิงไม่ได้หรอ
ตัวละห้าร้อยได้เป็นพันเลยเหรอ เผื่อฟุกโดนอ่ะเกมนี้ดวงมาก่อนนะ
ปลุกเขามาเวลานี้มันก็ต้อง
อ่ะเดี๋ยวบอกเทคนิคให้ เวลายิงอ่ะให้เอาเป้าอ่ะไว้ตรงตำแหน่งที่ศัตรูอ่ะคิดว่ามันจะโผล่หัวหรือว่าตรงหัวศัตรูพอดีเป๊ะๆเผื่อลั่นไปโดนสักเม็ดสองเม็ดก็แตกแล้วหัว
หัวอะไรแต่
หัวหัวศัตรูไง
อ๋อ
มา
Spike rush.
อุ้ย เวียนหัวทำไมมันเป็นด่านนี้ล่ะ
ไม่เคยเล่นนะมันเป็นด่านง่ายที่สุดแล้วนะอันเนี้ย ไปเดินตามเพื่อนไป
<laughs>
ตั้งใจเล่นหน่อย
เดินเยอะ เอา
เอาเอาเอางงเอางง
ติด <laughs> ติดอ่ะเอา
เอางงเอา ปืนนี้ยิงยิงแบบปัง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 นะปัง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  น่ะตามเพื่อนไปน่ะตามเพื่อนไปน่ะ
โอ้ย มันเวียนหัว มันติดไปหมดเลย
พี่ว่ามันเมาส์มันช้าไปหนูต้องปรับเมาส์เร็วกว่านี้หน่อยเพราะพี่ชินเมาส์ช้าไง ถ้าพี่เล่นน่ะเมื่อกี้ให้ปรับก็ไม่ปรับ
เดินก็ช้าเนี่ย
ระวังระวัง
เออ มันก็
นั่นนั่นนั่นศัตรูอยู่นู้น
อ้าว
ฟังเสียงฟังเสียงน่าน่าเห็นกระสุนไหมเห็นกระสุนไหม
โอ้ย อยู่ข้างบนเหรอ
เห็นกระสุนไหม
อุ้ยเยอะเยอะ
หันหลังหันหลังมันอยู่หลังอยู่หลังอยู่หลัง ชิบหายแล้ว แล้วโดนหัวด้วยนะ
One enemy remaining.
โดนหัวด้วย
โอ้ยเวียนหัวเวลาหนูหมุนอะ
อย่ายิงดิเดี๋ยวมันก็รู้ดิ
อุ้ย ขอโทษเพื่อน เปลี่ยนแม็กก่อน
หมดแล้วมั้งเหลือตัวเดียวชนะแล้ว อะไรเนี่ย
อุ้ยแล้วขึ้นกระโดดขึ้นไปทำไมเนี่ย เข้า เอ้า เข้าตรงเมื่อกี้แล้วไม่ได้อะ
ยิงได้ไหมเนี่ยเมื่อกี้กี่ตัว
สามตัว
สามอะไรมั่วกดแท็บดูดิ
ไม่เอา
<laughs>
ไป เดินเดินลุย
อันนี้ยิงรัวปืนยิงรัวได้
อุ้ยเพื่อนขวางทางอะ โอ้ย เวลามันไม่ชอบเล่นเกมคอมเงี้ย เวลามันเดินแล้วมันเวียนหัว
เออเล่นไปเดี๋ยวชินเผื่อมันนึงมา stream
อันนี้คืออะไรอ่ะ
หืม
เข้าไปได้ไหม อ้าว
smoke smoke ของเจสตัวที่หนูเล่นนี่แหละ
อ้าว โอ้ย
smoke ตัวหนูนี่แหละ
โอ้ยโอ้ย
เอ้ยหรือของบิมวะ
เวียนหัว
แอบไว้ก่อนแอบไว้ก่อน
โอ้ย แอบแล้ว
เนี่ยตามไม่งั้นตามเพื่อนไปไม่งั้นตามเพื่อนไป
โอ้ยโอ้ยโอ้ย อะไรอ่ะ
หนูต้องฟังเสียงนะพี่ไม่ได้ยินเสียงช่วยฟังเด้อ ว่ามันเดินมาจากทางไหน
อ๋ออ๋ออ๋อ
ตรงนี้ถ้าเกิดมันมันมีศัตรูมามันจะมีแบบ
ไปไหนเนี่ย
warp แบบบึ้มบึ้มเนี่ยเพื่อนยิงตายไปแล้ว
อันนี้เข้าไปได้เปล่า
ไม่ได้ต้องรอมันเปิดจากอีกฝั่งนึงอันเนี้ย
อ้าว เอาเพื่อนหายไปไหนอะ
นี่แอบมุมนี้ก็ได้ดักดักไว้มันเหลือสองตัว มันน่าจะอยู่ฝั่ง A มันมี A กับ B เห็นไหม ใจเย็น
One enemy remaining.
<laughs>
thirty seconds left.
อุ้ย ฟุกปะน่ะ
คืออะไรอ่ะ
หนูยิงมันตาย
Last round in the half.
แล้วชนะเลย
Let's get these games.
จริงเหรอ
เออ ฟุกปะน่ะ
เอาหนูนึกว่าเพื่อนยิงได้เมื่อกี้นี้
หนูยิงได้มันขึ้นสกอร์หนู
หนูเห็นเพื่อนมาอยู่ตรงไอ้นี่พอดีอ่ะ
นั่นไงหนูยิงเห็นไหม
มีเสียงอะไรตึงๆ มันมีเสียงตึง
ถึงอะไรอะ
อ้า
ยิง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 โอ้โหโอ้โหมันเจ็บมันเจ็บมันเจ็บเร็ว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 มันเจ็บเร็ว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 มันเจ็บ
อุ๊ย พี่
อ่ะ เพื่อนจะสไนอันเนี้ยดูเพื่อนเล่นดิดูเพื่อนเล่น
อุ้ยทำไมปืนเพื่อนเทพอ่ะ
Spike planted.
อืมเวียนหัว อันนี้คืออะไรอ่ะ
หืม
อุ้ยอุ้ย อะไรเนี่ย
ไฟอย่าไปโดนนะ
You want to play? Let's play. Reloading.
อย่าไปโดนไฟเด้อ
อันนี้เก็บได้เปล่าอันที่
ไม่ได้มันเป็นแค่ไอ้นี่ของเพื่อน skill เพื่อน
แล้วเอาไม่ได้เหรอ
เอ้าแล้วหนูกด skill ทำไมอ่ะ
ไม่รู้อะ
มันอยู่ซ้ายมันอยู่ซ้าย เออ นั่นน่ะเพื่อนยิงอยู่มันท้ายอยู่ระวังซ้ายซ้ายเออเนี่ยอีเจ๊ตัวกลับมาก่อนกลับมาก่อน
ไหน พี่ เอ้ยไม่ได้
กลับมาก่อน เออไอ้อย่าเหยียบวงมาดิอันนี้วง slow นี่ยิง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 
เฮ้ย พี่เอามันกระสุนมันช้า มันชอบเปลี่ยนช้า
เอาเอาหันไปทางไหนอะ
เอาเมื่อกี้ไปไม่ได้เหรอ เฮ้ย
ระวัง
ได้ยินเสียงได้ยินเสียง
โอ้โหยิงยิงยิง
พี่กระสุนอะโอ้ยกระสุนมันเปลี่ยนช้าค่ะ
มันมาสองตัวดิ
ใช้มีดได้เปล่า
หืม
ใช้มีดได้เปล่า
ใช้มีดอันนี้สไน
อุ้ยอุ้ยอุ้ย วันนี้มีสครับด้วยเหรอ
สไนอ่าไหนเซียนคาไม่ใช่เหรอพับจีอ่ะไหนลองดูสิ
มันไม่เหมือนกัน
น่าสกอร์นำแล้วนะ อันนั้นเพื่อนอันนั้นเพื่อน
โอ๊ย อะไรอะ
นั่นน่ะเล็งในช่องนู้นในช่องนู้น
ไหน
นั่นนะช่องประตูตรงกลางกับฝั่งนู้นกับฝั่งขวา
เวียนหัวว่ะ
เล็งดีๆเล็งดีๆ อ่าเล็งไว้เล็งไว้อ่า
นี่เหรอ อุ้ยเมื่อกี้เพื่อน
มันจะมาเนี่ยสองช่องน่ะ
นี่ทำ
เนี่ยยิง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 
เพื่อนยิงได้อ่ะ
เออเอ้ยเดี๋ยวโดนหนึ่งนัด
ใครโดน
แต่เพื่อนลัด <laughs> เพื่อนลัด ระวังตายนะอย่าไปยืนซ้อน
อุ้ย
นี่ไงไม่ทันขาดคำ
Last player standing.
ไอ้ยอันนี้สไนโหด อันนี้สไนนัดเดียวแตก
อะไรแตก
<laughs> หัว หัวศัตรูมันแตก
ชอบเห็นเงาเพื่อนเป็นเงามัน
เงามันไม่มีให้เห็นหรอกยกเว้นโดนสแกนมันจะขึ้นเป็นสีเหลืองๆแดงๆ ไปยืนตรงนั้นเดี๋ยวก็ตายหรอกเออเล็งไว้ เล็งไว้นะมันจะออกมาจากตรงนั้นแหละ
อะไรอ่ะ อุ้ย
Enemy A.
ได้ยินเสียง โอ๊ย อะไรอ่ะ ไปเลยได้เปล่า โอ๊ย ปืนลั่น <laughs> ได้ยินเสียงอะไรทางขวาไม่รู้อ่ะ อุ๊ย
ไปดูดิลองไปดูดิ ระวัง ตรงนั้นมี มันมาแน่ระวังเลี้ยงไว้เลี้ยงไว้เลี้ยงไว้
Last player standing.
อะไรไม่เนี่ย
โอ้โหแลกกันนิดเดียวถ้าหนู
มันมีไอตัวอยู่ตรงนี้
เออ ถ้าหนูยิงสวนเมื่อกี้ได้เลย
อุ้ยแพ้เลย
ตาสุดท้ายละ ตัดสิน
Sudden death.
ปืนอันนี้ปืนรัว
เราต้องชนะดิ
ปืนรัว ปืนรัว
มาก็มาดีครับ ก็มาดีครับ มาดีครับ มาดีครับ โอ้ยเหนื่อยการเดินมันดอกแดกอะ
ดอกเกิด
<laughs> ต้มเตี้ยมอะ
เออ มันเดินช้ามันเดิน
ไปกับเพื่อนใครเดิน
มันเดินช้าเพื่อที่จะให้เราโฟกัสศัตรูไง หนูเก็บเสียงนะเดินกดชิปได้นะ
อ้า
เฮ้ยอู้
พี่พี่
อะไรวะน้า
สุดยอด จริงๆแล้วคือแอบฝึกมาประมาณยี่สิบรอบ
ฟุกเมื่อกี้ฟุก
<laughs>
บอกแล้วเกมนี้ดวงดวงมาสำคัญกว่าฝีมือ ได้ไปกี่บาทแล้วนะพี่หมดไปพันแล้วมั้งน่ะ
Spike planted.
หนูว่าทีมนู้นมันอ่อนให้หนู อันนี้คืออะไร
อันนี้เก็บปืนได้
ไม่เก็บ หนูว่าเพื่อนอ่อนให้
เก็บได้นะมันมี skin นะเมื่อกี้
อ้าย
Last player standing.
มูจะมัวแต่มองกล่องสีแดงอะ
You want to play? Let's play.
Attackers win.
จบอ่ะมาดูคิวไปเท่าไหร่จำได้เปล่า
สี่
ใช่เปล่า
ตัว
อ่ะสี่ตอนไหน
ดูดิ กดอะไรต่อ
หืมสี่ตัวจริงปะชนะอ่ะสี่ตัวอันนี้ถือว่ายังไม่เอาจริงถือว่ายังซ้อมอยู่อ่ะเดี๋ยวคลิปหน้าเนี่ยมาเอาจริงแล้วเดี๋ยวให้ตัวละสามร้อยอันนี้ถือว่า
อะไร
ให้ตั้งใจเล่นก่อนอ่ะฝากปิดคลิปหน่อยแล้ว
ให้มาก่อนเลย
ไม่
โอ้ยทุกคนดูนี่ เมื่อกี้มันขึ้นกี่ตัว
เออ
มันขึ้นว่ายิงได้กี่ตัว
ไม่รู้
ไหนอะ
ปิดคลิปก่อนปิดคลิปก่อน
ดูก่อน
เอาละครับถ้าเกิดเพื่อนๆชอบคลิปนี้นะครับอย่าลืมฝากกดไลค์กด subscribe แล้วกดกระดิ่งเป็นกำลังใจ
ไม่ใช่ ทุกคนดูดิ ไม่ไม่ไม่อย่าเพิ่งปิด ทุกคนดู เมื่อกี้สี่ตัวเท่าไหร่สิบสองพันหนึ่งพัน
เป็นกำลังใจให้พวกเราสองคนในการทำคลิปแบบนี้ด้วยนะครับ
หนึ่งพันสองร้อย หนึ่งพันสองร้อย
แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับบ๊ายบาย
อืมไม่เอาอย่าเพิ่ง หนึ่งพันสี่ตัว ใช่ไหม มาดูตรงไหนเนี่ย
เอางี้
แต่อย่าเพิ่งปิดหนูเตะนะเปี้ยงมากี่ตัวดูตรงไหน
มาดูไม่ได้แล้ว
ทุกคนพี่เคนโกหกนั่นแหละเอาอย่างนี้ ถ้าพี่เคนลงคลิปไปแล้วใช่ไหมทุกคนดูให้หน่อยว่าเมื่อกี้มันยิงได้กี่ตัว แล้วก็มาบอกเพราะว่าพี่เคนจะโกงเว้ยนานๆครับ นี่ไงสิ
ไอ้นั้นมันชนะสามต่อสี่
อย่าเพิ่งอย่าดูก่อนอย่าหาก่อน อย่าเพิ่งนะ
หนูหนูยิงไม่ได้เลยเพื่อนลัดหมดเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพี่
แบตหมดแล้วแบตหมดแล้วกล้องแบตหมดแล้ว
อย่า พี่เคน